สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 เมื่ออาวุธร้ายชิ้นใหม่นามว่า Entity ได้ถือกำเนิดขึ้น จึงทำให้ทั้งรัฐบาล และก็ผู้ก่อการร้ายทั่วโลกเนี่ยหมายจะครอบครองมันครับ อีธานฮันต์จึงต้องออกปฏิบัติภารกิจสุดอันตรายอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาเนี่ยได้รับมอบหมายให้ตามหากุญแจหนึ่งดอกครับ ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ Entity ขณะที่ถูกตามล่าจากทุกทิศทาง อีธานต้องปกป้องโลกใบนี้ให้ปลอดภัย ก่อนที่ภัยร้ายครั้งใหม่นี้จะตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว นับตั้งแต่ออกฉายครั้งแรกในปี 1996 นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนี้แฟรนไชส์ Mission Impossible ก็ได้มีอายุเข้าไป 27 ปีแล้วนะครับ และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ผู้ชมอย่างเราเนี่ยได้รับชมภาพยนตร์ชุดนี้ ภายใต้การกำกับของผู้กำกับภาพยนตร์อย่างคริสโตเฟอร์แมคควารีมาครบไตรภาคแล้วนะครับ นับตั้งแต่ภาพยนตร์ภาค Rogue Nation Fallout และก็ภาพยนตร์ภาคล่าสุดอย่าง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นั่นเองครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ก็ยังคงไว้ซึ่งมาตรฐานอันยอดเยี่ยม และก็มีทุกอย่างที่แฟรนไชส์ Mission Impossible ต้องมีครับ แม้ว่าจะถูกโปรโมทอย่างหนักด้วยฉากแอคชั่นท้าทายความตายของ tom cruise นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์ภาคนี้โดดเด่น และก็เดินหน้าได้อย่างเข้มข้นตลอดเวลาก็คือ โทนของความเป็นภาพยนตร์แนวจารชนครับ ไม่ว่าจะด้วยบังเอิญหรือว่าตั้งใจก็ตามนะครับ การกลับมาของตัวละครอย่างยูจีนคิทริชคู่ปรับของอีธานฮันต์จากภาพยนตร์ภาคแรก ก็ได้นำเอากลิ่นอายที่มันหายไปนานจากแฟรนไชส์นี้ กลับมาพร้อมกับตัวของเขาด้วยครับ นั่นคือการที่เนื้อหาของภาพยนตร์นั้นถูกผูกเข้ากับแม็กกาฟินหรือว่าสิ่งของปริศนาสักชิ้นหนึ่งอย่างหลวมๆ ซึ่งในที่นี้เนี่ยคือกุญแจที่ทุกตัวละครตามหาในเรื่องนั่นเองครับ ก่อนที่ภาพยนตร์จะพาผู้ชมเข้าสู่เกมแมวจับหนู ซึ่งมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม การซ้อนแผน และก็การหักหลังกันครับ จนบางครั้งเนี่ยหนูตัวเล็กๆนี่แหละครับที่สามารถจับแมวได้สำเร็จ นอกจากนี้ตัวหนังยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของการเมือง และการช่วงชิงอำนาจระหว่างแต่ละตัวละคร ซึ่งมันก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสและก็ทำให้ภาพยนตร์นั้นจับต้องได้มากยิ่งขึ้นครับ บรรยากาศตลอดทั้งเรื่องเนี่ยจึงเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ ทุกตัวละครนั้นถูกเขียนและก็บอกเล่าอย่างแยบยลโดยยังคงไว้ซึ่งความลับบางอย่างที่พวกเขากุมเอาไว้นะครับ โดยภาพยนตร์นั้นเลือกใช้ทั้งภาษาภาพ รวมไปถึงการตัดต่อในการจะบอกเล่าความวุ่นวายสับสน รวมไปถึงความกระวนกระวายใจของทุกตัวละครครับ ในทุกโมเมนต์ที่มีการสนทนากันอย่างเข้มข้น มันจึงมอบความรู้สึกที่แปลกใหม่ และก็สั่นคลอนอารมณ์ของทั้งผู้ชมและตัวละครได้ในเวลาเดียวกันครับ การมาของ 3 ตัวละครใหม่นั้นมีบทบาทสำคัญกับเรื่องราวในภาคนี้เป็นอย่างมากนะครับไล่มาตั้งแต่เกรซหัวขโมยสาวที่ตกกระไดพลอยโจรและก็เข้ามาพัวพันกับภารกิจนี้อย่างไม่ทันตั้งตัวนะครับความเจ้าเล่ห์และก็แพรวๆของเธอนั้นนับเป็นขุมพลังงานชั้นเยี่ยมให้กับภาพยนตร์ภาคนี้ครับเช่นเดียวกันกับเคมีระหว่างเธอกับอีธานฮันต์ที่ก็นับเป็นความสดใหม่และก็ทำให้เรื่องราวนั้นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแม้ว่าหากมองกันตามจริงแล้วเส้นความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งคู่จะผูกเข้าหากันเร็วเกินไปสักหน่อยก็ตามครับ ข้ามมาที่ฝั่งวายร้ายกันบ้างนะครับตัวละครใหม่ตัวที่ 2 ที่เข้าสู่แฟรนไชส์นั้นไม่ใช่มนุษย์นะครับแต่เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Entity AI อัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกชุดความจริงบนโลกหรือกลับถูกให้เป็นผิดได้ในชั่วพริบตาครับนอกจากนี้มันยังสามารถประเมินทุกการตัดสินใจหาคำตอบของทุกความเป็นไปได้และตามหาผลลัพธ์ที่มันต้องการได้จากชุดข้อมูลอันท่วมท้นครับซึ่งมันก็นับเป็นภัยร้ายชนิดใหม่ที่มนุษย์นั้นยังไม่เคยต่อกรด้วยเลยครับและตัวละครสุดท้ายที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือเกเบรียลวายร้ายตัวฉกาจที่ฉลาดเป็นกรดผู้ถวายตัวให้กับทุกภารกิจของ Entity ความเหี้ยมโหดและก็เยือกเย็นของเขานั้นเป็นเครื่องกระตุ้นด้านมืดในตัวของอีธานฮันได้เป็นอย่างดีนะครับการรวมตัวกันของทั้งเกเบรียลและก็ Entity ทำให้ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ได้สร้างวายร้ายที่ดีที่สุดของแฟรนไชส์ขึ้นมาได้สำเร็จครับนอกจากนี้นะครับมันยังเป็นการหยั่งขาสำรวจไปยังอดีตของอีธานฮันต์ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายมาเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วย IMF อีกด้วยครับ ไม่มากก็น้อยนะครับความกล้าบ้าบิ่นในการถ่ายทำฉากท้าตายด้วยตัวเองของ tom cruise ได้กลายมาเป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่ส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ชมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับโดยหลักก็เนื่องจากผู้ชมเนี่ยรับรู้ได้ถึงความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าและก็สัมผัสได้ถึงการทำลายกำแพงแห่งข้อจำกัดลงอย่างราบคาบนั่นเองครับ ในตอนแรกเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าผมรู้สึกกังวลครับกับฉากขับมอเตอร์ไซค์กระโดดหน้าผารวมไปถึงการทำ speed flying หรือว่าการบินโต้ลมด้วยความเร็วในภาพยนตร์นั้นมันจะไม่ได้ออกมายิ่งใหญ่สมการรอคอยมากนักครับเนื่องจากตัวหนังนั้นเลือกจะใช้ฉากดังกล่าวในการโปรโมทเป็นหลักจนทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นฉากเหล่านั้นบ่อยจนไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วซึ่งเมื่อได้รับชมแล้วก็ต้องบอกครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับแม้ว่าภาพที่ออกมานั้นจะยังคงน่าตื่นตาและก็ชวนหวาดเสียวแต่ตัวหนังเนี่ยไม่ได้เลือกจะใช้ฉากเหล่านี้เป็นพระเอกในการกระตุ้นอะดรีนาลีนของผู้ชมครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่าฉากที่ตัวหนังตั้งใจจะเก็บเอาไว้เนี่ยนับเป็น sequence ที่ยอดเยี่ยมที่สุด sequence หนึ่งของแฟรนไชส์นี้เลยครับมันเต็มไปด้วยความกดดันลุ้นระทึกหวาดเสียวแล้วก็ตื่นเต้นจนหัวใจเต้นรัวเลยนะครับซึ่งสุดยอดประสบการณ์รวมไปถึงอรรถรสที่ทำให้เลือดลมสูบฉีดดังกล่าวนั้นจะสามารถส่งผ่านมาถึงผู้ชมได้ดีที่สุดในโรงภาพยนตร์เท่านั้นจริงๆครับ โดยสรุปแล้วนะครับ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ได้นำเอากลิ่นอายของภาพยนตร์สายลับที่ขึงขังเข้มข้น กลับมาเป็นไม้ตายในการเล่าเรื่องอีกครั้งนะครับ เมื่อผสมรวมกับการสร้างวายร้ายที่น่ากลัว ซับซ้อน และก็รับมือได้ยากที่สุดคนหนึ่งของแฟรนไชส์แล้ว มันก็ยิ่งทำให้คำว่า ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ดูมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าทุกภาคที่ผ่านมาครับ แม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะยังไม่พบกับบทสรุป แต่เนื้อหาของภาพยนตร์ในภาคนี้ ก็นับว่าเป็นการปิดองก์แรกได้อย่างครบสมบูรณ์ครับ เหลือไว้เพียงปริศนาที่รอคำตอบสำหรับภาพยนตร์ภาคต่อไปได้อย่างน่าสนใจมากๆครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ อำนาจอันมหาศาลที่ไม่ควรมีใครได้ครอบครอง ตัวหนังเปิดประเด็นได้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยการแนะนำให้ผู้ชมนั้นรู้จักกับปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะอย่าง Entity โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองครับ มันสามารถเดินทางท่องระบบดิจิตอลต่างๆของทุกหน่วยงานทั่วโลก แทรกแซงทุกระบบสาธารณูปโภค เช่น ระบบไฟฟ้า การประปา และก็การคมนาคมได้อย่างง่ายดายมากๆครับ มันสามารถค้นคว้าข้อมูลจากหน่วยข่าวกรอง ที่เป็นความลับและก็ปลอดภัยที่สุดในโลกได้ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญก็คือ มันสามารถบิดเบือนและเขียนชุดความจริง เปลี่ยนผิดให้กลายเป็นถูก และควบคุมการรับรู้ รวมไปถึงกำหนดทัศนคติของประชาชนหมู่มากได้โดยง่ายนะครับทำให้ทุกฝ่ายทั่วโลกล้วนต้องการครอบครองแล้วก็ควบคุม Entity เพื่อจะสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองครับ ก่อนที่ตัวหนังเนี่ยจะพาผู้ชมไปสำรวจจุดยืนของแต่ละตัวละคร ซึ่งก็ล้วนแต่มีมุมมองต่อปรากฏการณ์ของ Entity ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เนื่องจาก Entity นั้นเป็นตัวแทนของโลกและก็สงครามเย็นยุคใหม่ ที่ทุกอย่างนั้นตอบโต้กันด้วยชุดความจริง และการโน้มน้าวความเชื่อของประชาชนครับ ดังนั้นขั้วอำนาจจากสงครามเย็นยุคดั้งเดิมอย่างยูจีนคิทริชเจ้าหน้าที่จากหน่วย IMF จึงเป็นคนแรกที่พร้อมจะร่วมวงล่า Entity มาไว้ในครอบครองครับ อย่างไรก็ตามนะครับคิทริชนั้นไม่ได้หวังจะหาผลประโยชน์จากข้อมูลเหล่านั้นเพื่อตัวเองครับ แต่คิทริชให้ความสำคัญกับประเทศชาติของเขาเป็นหลัก และพยายามจะนำ Entity นั้นมาอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลสหรัฐ เพื่อจะเพิ่มความเป็นมหาอำนาจให้กับประเทศของตัวเองครับ ในขณะที่เกเบรียลนั้น ทุ่มเทตัวตนและก็จิตวิญญาณในการรับใช้ Entity เนื่องจากเขาเนี่ยเชื่อครับว่า ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้จะเป็นอนาคตที่แท้จริงของโลกใบนี้ครับ แม้ว่ามันจะยังไม่ได้เปิดเผยวัตถุประสงค์ของตัวมันเองออกมาเลยก็ตามนะครับ ดังนั้นเป้าหมายของเกเบรียลเนี่ยจึงไม่ใช่การครอบครองอำนาจไว้กับตัวครับ แต่มันกลับเป็นการสนับสนุนอำนาจแบบผูกขาด ที่ยึดโยงทุกการตัดสินใจเอาไว้กับ Entity และก็มองครับว่าการใช้อำนาจเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องชอบธรรมมากกว่าครับ แต่ทันทีที่อีธานฮันต์ได้รับรู้ถึงความอัจฉริยะ และก็ความสามารถที่ Entity สามารถทำได้นะครับ เขาตัดสินใจได้ในทันทีครับว่า Entity คืออำนาจสูงสุดที่ไม่ควรจะมีใครได้ครอบครองครับ เพราะว่ามุมมองของอีธานต่อประเด็นนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมั่นคงของประเทศ หรือความเป็นมหาอำนาจของอเมริกานะครับ หากแต่เขาเนี่ยมองไปถึงสิทธิเสรีภาพ และความปลอดภัยของประชากรทั่วโลกครับ ที่มีโอกาสถูกครอบงำจนกลายมาเป็นเหยื่อของความขัดแย้งได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งจุดยืนของอีธานนั้น ถูกตัวหนังบอกเล่าเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องครับ ผ่านคำปฏิญาณของเขาซึ่งระบุเอาไว้ครับว่า อีธานนั้นพร้อมจะเสี่ยงชีวิตไปกับทุกภารกิจ เพื่อจะปกป้องคนที่เขาไม่รู้จักและไม่เคยพบหน้าครับ แม้มันจะเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่และก็ไร้เทียมทานที่สุดเท่าที่อีธานเคยเจอนะครับ และการตัดสินใจแหกกฎของเขาในครั้งนี้ มันก็แลกมากับการที่เขาเนี่ยจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยบนโลกตามล่า รวมไปถึงเหล่าบรรดามือสังหารของผู้มีอิทธิพลมากมายครับ ที่ต้องการจะตามล่าเขา แล้วก็ครอบครองอำนาจอันมหาศาลของ Entity แต่สิ่งเดียวที่ทำให้อีธานเนี่ยยึดมั่นในภารกิจอันเป็นไปไม่ได้นี้ก็คือ การปกป้องไม่ให้อำนาจผูกขาดนั้น ตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่งครับ เพราะว่าสิ่งที่ตามมาของอำนาจ มันคือการตัดสินใจภายใต้อำนาจเหล่านั้น ซึ่งทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นของมนุษย์ ก็มักจะมีปัจจัยอื่นที่อยู่นอกเหนือจากเหตุผลอยู่เสมอครับ บางครั้งมนุษย์เราเนี่ยก็ถูกบีบให้ตัดสินใจบนความโกรธ ความกลัว ความโศกเศร้า หรือกระทั่งความโลภครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่สนองต่อตนเองเท่านั้น แต่ผลกระทบของการตัดสินใจบนอำนาจอันมหาศาล มันก็อาจจะทำลายชีวิตของประชาชนทั้งโลกได้ในพริบตาเช่นกัน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ แม้จะถูกโปรโมทในฐานะหนังแอคชั่นเต็มตัวนะครับ แต่ Mission Impossible ภาคนี้มีการเล่าเรื่องระหว่างตัวละครที่มันเข้มข้นกว่าฉากแอคชั่นมากๆครับ มันเต็มไปด้วยการเชือดเฉือน และก็ห้ำหั่นกันเพื่อจะครอบครองอำนาจ แฝงไปด้วยกลิ่นอายของหนังการเมือง ที่มันเต็มไปด้วยการหักหลัง และการกระทำที่มันคาดเดาไม่ได้ของแต่ละตัวละครครับ แม้จะยังมีแผลในแง่ของพัฒนาการตัวละครอยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วบทภาพยนตร์ของภาคนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้มข้นมากจริง ๆ ครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 9 คะแนนครับ เพียงแค่บอกว่าหนังจะมีฉากสตันท์ที่ tom cruise ขับรถมอเตอร์ไซค์กระโดดหน้าผา มีฉากแอคชั่นกลางทะเลทราย มีฉากขับรถไล่ล่ากลางกรุงโรม และก็มีการถล่มรถไฟจริง ๆ ในการถ่ายทำเนี่ย เพียงแค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคะแนนด้านงานสร้างที่ 9 คะแนนครับ นอกจากนี้ตัวหนังยังมีงานด้านภาพและการตัดต่อที่ดี รวมไปถึงงานดนตรีประกอบ ซึ่งมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ในการปลุกเร้าอารมณ์ของผู้ชม ให้มันทั้งตึงเครียด และก็ตื่นเต้นไปกับทุกสถานการณ์ของภาพยนตร์ครับ ขยับมาต่อกันที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับเสน่ห์และก็การแสดงของ tom cruise ยังคงไว้ใจได้อยู่เสมอนะครับไม่ใช่แค่เพียงปฏิบัติการท้าความตายของเขาเท่านั้นนะครับแต่ในแง่ของ part ดราม่ารวมไปถึงความตึงเครียดของสถานการณ์ในเรื่องเนี่ยเจ้าตัวก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับขณะที่เฮลี่แอดเวลแม้จะเป็นหน้าใหม่ของแฟรนไชส์นี้นะครับแต่การแสดงของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยพลังงานมาโดยเสน่ห์และก็มีเล่ห์เหลี่ยมที่แพรวๆมากๆครับนอกจากนี้เคมีการแสดงของเธอเนี่ยยังเข้ากับ tom cruise ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ปิดท้ายกันด้วยอีไซโมลาเลสซึ่งแม้จะยังไม่ได้แสดงออกถึงมิติรวมไปถึงพัฒนาการของตัวละครมากมายนักนะครับแต่ด้วยบุคลิกท่าทางของเขามันก็สามารถทำให้ตัวละครอย่างเกเบรียลนั้นดูน่าเกรงขามแม้ว่าเราเนี่ยจะแทบไม่รู้จักตัวละครนี้เลยก็ตามครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับโดยกลิ่นอายของความเป็นหนังการเมืองที่เหล่าตัวละครเนี่ยมักจะแย่งชิงอำนาจกันอยู่เสมอนะครับจึงทำให้ประเด็นของเรื่องนั้นมันแข็งแรงมากขึ้นนอกจากนี้ประเด็นที่หนังบอกเล่าเนี่ยมันยังมีความร่วมสมัยและมันก็ดูจะเป็นภัยคุกคามที่สะท้อนถึงปัญหาความขัดแย้งในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัวมากๆครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวหนังเนี่ยเน้นไปที่ความเข้มข้นระหว่างตัวละครมากกว่าจะเน้นไปที่ฉากแอคชั่นของเรื่องนะครับแต่แม้จะไม่ได้มีจำนวนเยอะมากมายนักนะครับแต่ทุกฉากแอคชั่นของภาพยนตร์เนี่ยมันทำได้ถึงและก็ทะลุขีดจำกัดจริงๆครับโดยเฉพาะในช่วงไคลแม็กซ์ที่ผมยังไม่ขอบอกนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรแต่มันทำให้อะดรีนาลีนของผู้ชมนั้นหลั่งออกมาได้จริงๆครับในขณะที่แต่ละตัวละครนั้นก็ชิงไหวชิงพริบกันได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันทำให้เวลาเกือบ3ชั่วโมงของภาพยนตร์นั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะตีตั๋วไปรับชมกันในโรง IMAX นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับและหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับหากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ